สวัสดีจ้า OverX คนไม่กล้าโชว์ rank จ้า <laughs> ไม่กล้าโชว์ rank แล้วจ้า เมื่อก่อนตอนที่อยู่1,300นี่โชว์ได้โชว์ดี อีกนิดเดียวกูจะไป 900 แล้วนะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาพูดถึงเหล่าโปเกมอนที่ผมชอบนะ เอาไว้ใช้ Last Thunder สำหรับโปเกมอนที่ใช้ Last Thunder ที่ผมชอบที่สุดนะ คือ S-Burn บอกก่อนเลยนะว่าแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การเล่นไอเทมที่อัพมา เงื่อนไขแต่ละคนมันไม่เท่ากันอะมุมมองความชื่นชอบความคิดมันก็เลยอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนผมก็ได้ แต่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าอันนี้คือมุมมองของผม ทุกคนก็อาจจะมีมุมมองความคิดแตกต่างจากผมก็ได้นะ ผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะ แต่ละคนมันคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แสดงออกได้เต็มที่เลยทุกคน โอเค เรามาพูดถึง ulti ของตัวนี้ดีกว่า คือ ulti ของตัวนี้จะค่อนข้างไกลเลยนี่ประมาณนี้มันสามารถใช้ลาดได้เลย แต่ว่าเอาจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เร่งด่วนนะ ไม่ควรจะมาแอบมุมเนี้ยเพราะว่าเขาจะเห็นได้เว้ยเราจะต้องไปแอบตามกอหญ้าไกลๆอะไรประมาณนี้ เลือกเอาสักมุมนึงอะแล้วก็ skill เนี้ยไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเกิดว่าไม่มี target อยู่เนี่ย มันจะปล่อยไม่ได้เว้ย คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสีย skill ฟรี อยู่ใน move ของ S-Burn เนี่ยจะเป็นการยิงลูกไฟออกไปตรงๆเลย คือมันเป็น skill สาย burst damage อะที่เหมาะกับการลาดมากเลย เนี่ย และด้วยความที่ S-Burn เนี่ยมันมี skill ที่สามารถเอาตัวรอดได้เนาะ มันไม่เชิงว่าขาตายเงี้ย มาดูกันครั้งที่หนึ่ง ปั้งจะทำ damage ประมาณนี้นะ ซึ่งเอาจริงๆ แม่งแรงนะเว้ย เนี่ยประมาณนี้ตายแล้วนะ เวลาที่ใช้ ulti เสร็จแล้วเนี่ยจะทำให้ตัว S-Burn วิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ตัว S-Burn เนี่ยเวลาที่ตีปกติ หรือว่าใช้ skill ก็ตามทีเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้ stack พอ stack มันครบแล้วเนี่ย มันก็จะทำ damage ได้เพิ่มเติมขึ้น คือปกติถ้าเกิดว่ายิงอยู่ใน move ไปนะ มันจะทำ damage ของ skill อยู่ที่ 1,951 ปั๊บปั๊บปั๊บแต่ถ้าเกิดว่า stack เต็มนะ damage ที่ทำได้ก็จะเยอะขึ้น ถ้าเกิดว่าใครเล่นสาย Pyro Ball เนี่ยมันก็จะมี2 skill เอาไว้ลาดได้เนาะแต่ว่าอยู่ใน move เนี่ยมันลาดได้ไกลกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าระยะในการลาดก็อาจจะสั้นกว่าแน่นอน แต่ถ้าเทียบกับ skill อื่นของชาวบ้านเนี่ย ผมว่ามันก็ไกลอยู่ดีอะ Pyro Ball มันมีเผาไหม้ด้วยพอเผาไหม้เสร็จแล้วก็เป็น 1,898 โอเค damage ที่ทำกับไอตัวกุ้งตัวนี้ได้ก็ประมาณนี้นะ มันอาจจะมีผลของไอเทมที่ทำให้ damage มันแตกต่างกันด้วยนะ ตัวต่อมาที่ผมชอบนะเป็นกบนะ อันนี้ชื่นชอบส่วนตัวเลย พลังอวยล้วนๆ <laughs> บางทีเราก็ไม่ได้สนใจ damage อะไรเท่าไหร่ ก็กูชอบของกูมีอะไรไหม เอาจริงแม่งระยะไกลอยู่ประมาณนี้ได้อยู่ ปาไปแล้วปั้ง ถ้าในพุ่มหญ้าด้านล่างเหมือนว่าจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะเอาจริงเราแอบในพุ่มหญ้าใช่ไหมตอนเราจะปาเราก็เดินมานิดนึง ปั้งประมาณนี้คือ Unite Move เนี่ยมันจะทำ damage อยู่2รอบนะรอบแรกคือที่ปาไป อีกรอบหนึ่งคือที่เด้งแต่ว่า damage มันจะแบ่งครึ่งไง แล้วก็ Unite Move เนี่ยเวลาที่กดใช้แล้วเนี่ยสามารถเลือกทิศทางได้ว่าจะไปตรงไหน ปาเสร็จปุ๊บเด้งกลับก็ได้ประมาณนี้หรือเอาจริงๆเราก็ใช้ skill ดาวกระจายก็ได้นะถ้าจังหวะดีๆเงี้ยถ้าเกิดว่าโดนแบบเต็มๆ 3,000 อยู่นะดูซิว่าจะทำ damage ไกด์ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวต่อมาคือคาเม็กพ่อทุกสถาบัน เจอมันอยู่ทุกเกมแทบจะไม่มีเกมไหนเลยที่ไม่เจอมัน ทุกคนผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้ถอด item ตอนที่ทดลองนะ damage ที่ผมทดสอบเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับ damage ที่ทุกคนทดสอบนะเพราะว่า item ที่ผมใส่กับคนอื่นใส่เนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะแล้วก็ผมอยากได้ damage จริงๆตอนที่ผมเล่นด้วยแหละผมก็ใส่ item แบบตามที่ผมชอบอะสำหรับตัวนี้เนี่ยจะมี skill Unite Move ที่เอาไว้ใช้ last ได้เพราะว่าตอนที่กดแล้วเนี่ยศัตรูเนี่ยมันจะโดนยกลอยถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะ last ไม่ได้ก็ตามทีแต่ว่ามันก็ช่วยสร้างจังหวะให้เพื่อน last ได้อยู่พอกดปุ๊บ ปั้ง 3,000 กูจำได้ว่าคาเม็กกูไม่ได้ใส่ของ damage ไม่ใช่เหรอวะสกอร์ชิวไม่ใช่เหรอที่ผมใส่เนี่ย นั่นไง มีโล่สกอร์ชิวอยู่ปั้ง 3,000 ศัตรูโดนยกลอยโคตรนานนะเอาจริง เนี่ยอยู่ใน move เสร็จแล้วปุ๊บ ยิง Hydro Pump ต่อ 5,000 เซิร์ฟอีกรอบหนึ่ง แล้วแต่สายด้วยแหละว่าเล่นอะไรซึ่งอยู่ใน move ของตัวนี้โอ้โห กว้างกว่าแท่นอัญเชิญทันเดอร์อีก ถ้าเกิดว่า carry มันอยู่ฝั่งนี้เราก็อาจจะมาตรงนี้ก็ได้ปุ๊บ carry มันแบบจะลักตีใช่ไหม ตรงนี้แม่งเลยซึ่งไอตัวที่อยู่ด้านในเนี่ยโดนแน่นอนอยู่แล้ว และถ้าเกิดว่าอยู่ด้านนอก ลาสทันเดอร์ถึงด้วยนะ โอ้ยตัวนี้นี่คือเลือดเกือบหมดหลอดเลยอะต่อมาคือนกเป็นตัวที่ผมเนี่ยไม่ค่อยเห็นเขาใช้ Unite Move last กันเท่าไหร่เพราะว่า Unite Move เนี่ยมันเก็บยากแต่ว่าระยะมันไกลอยู่นะ 3,100 ก็อีกอย่างหนึ่งคือ Unite Move ของตัวนกเนี่ยมันไม่สามารถทะลุกำแพงได้ดังนั้นที่มันจะเหลือจริงๆมันก็คือจะมีแค่ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะต้องมาอยู่ประมาณตรงเนี้ยแล้วก็ใช้ลาดเอาหรือไม่ก็อยู่ริมๆประมาณนี้ก็ได้นะ มุมในการใช้ลาดเนี่ยมันอาจจะไม่เยอะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีกท่าหนึ่งระยะก็ค่อนข้างไกลด้วย แล้วก็เราเนี่ยสามารถเลือกมุมได้ cooldown ของ skill นี้ก็ไม่ได้นานเท่าไหร่ด้วยแล้วก็ damage 2,400 สำหรับท่านี้โอเคว่ามันเบากว่า Unite Move อยู่แล้วแต่มันเป็นท่าที่สามารถใช้ลัดได้บ่อยกว่านั่นแหละ เผื่อบางที Unite Move เราไม่พร้อมเงี้ยเนาะ ต่อมาคือบานานะที่บอกเลยว่า buff มาเนี่ยโหดมากเลย มันเลยกลายเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบนะ เมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยเล่น ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมี Unite Move คือมันจะปล่อยเมล็ดซึ่ง ประมาณตรงนี้ได้อยู่นะ เอาจริงแม่งประมาณตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่าตอนที่มันปล่อยเมล็ดไปเนี่ยมันจะทำ damage และก็มันจะแตกเป็น4แฉกประมาณนี้ก็ได้ เดี๋ยวมันจะโดนตัวบนอยู่ปึ๊บปึ้ง ประมาณนี้ก็ได้ ปึ๊บปึ้งเห็นว่ามันจะทำ damage ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยไปแบบเต็มๆนะ จะทำ damage แรงกว่า ซึ่งบานะตอนที่ยิงไปจะทำ damage อยู่ที่ 2,300 เกมตามจริงๆเนี้ยอย่างน้อยก็มี Unite Move อะเอาไว้ใช้ Last Thunder แก้สถานการณ์ได้ ถ้าทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเฟอร์ไนนะสำหรับตัวนี้จะมี Unite Move คือมันจะดึงศัตรูเข้าสู่จุดศูนย์กลางแล้วก็ มันจะทำ damage นะ 4,000 เลยเหรอเนี่ย ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเข้ามาตีในแท่นอัญเชิญเนี่ยบอกเลยว่าโดนดูดหมดอะ ถ้าเกิดว่าไม่มี skill แบบต้าน CC นะ แต่ว่าหลังๆมันก็มีตัวแก้ทางละ คือศัตรูจะโดนดึง ระหว่างที่โดนดึงเข้ามาเนี่ยจะโดน damage ด้วย แล้วก็ตอนที่มันระเบิดเนี่ยก็จะโดน damage แบบรุนแรง คือเต่ากับทันเดอร์เนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะ คือว่ามันเนี่ยจะกัน CC ประมาณตรงนี้นะ เห็นไหมคือ damage ดอกสุดท้ายก็โดนอยู่ 800 นั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะไม่โดนดูดเข้าหาจุดศูนย์กลางประมาณแถวๆเนี้ย เพื่อในกรณีที่วิ่งมาไม่ทันเนาะ ตัวนี้เอาจริงอ่ะมันมี Unite Move ที่ไกลนะทุกคน เนี่ยสังเกตใน map ได้เลย ได้ประมาณตั้งแต่แถวๆนี้เลยด้วยซ้ำแต่ทุกคนอย่าลืมนะว่ายิ่งไกลนะ อัตราการลัดสำเร็จเนี่ยมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆนะ เป็นตัวที่ผมยอมรับเลยว่าผมใช้ลัดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อาจจะเป็นด้วยที่ว่าผมเนี่ยเล่นสาย Extreme Speed ด้วยล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบเอาไว้ช่วยเพื่อนคุมโซนอะไรเงี้ยได้อยู่ มันก็เลยไม่ใช่ตัวที่ผมโปรดปรานในการใช้ลาสทันเดอร์เท่าไหร่นะ เพราะว่าผมไม่ถนัดนั่นเอง ยิงไป 2,700 ซึ่ง Power Punch Up เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้หลังจากปล่อย Unite Move เนี่ยมันจะแรงขึ้น ว้าบ ปั้ง 2,600 ปั้ง เพราะว่าปกติจะอยู่ที่ 2,100 ตัวต่อมาคือเซราโอรานะ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเอาจริงอะทุกตัวมันสามารถใช้ลาดได้หมดแหละ แต่ว่า damage อะมันจะไม่เท่ากันแอนิเมชันการตีแอนิเมชันการปล่อย skill เงี้ยมันก็จะช้าเร็วไม่เท่ากัน มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยฝึกซ้อมกับตัวอะไรมากกว่ามันถึงจะลาดแม่นเว้ยสำหรับเซราโอราเนี่ย ulti เนี่ยจะเป็นการปล่อยสายฟ้าเพื่อไปทำ damage กับพวกมันนะ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยยกลอย ปั้งประมาณนี้เลย damage จะอยู่ที่ประมาณ 2,200 ซึ่ง ulti ของเซราโอราเนี่ยมันจะไม่ได้จบแค่นี้ไง เพราะว่ามันจะเป็น buff ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปอยู่ในวงเนี่ยจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยตีแรงขึ้น สังเกตที่มือได้เลย ตอนที่ขวดเนี่ยจะเป็นสีฟ้าและ damage ปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณช่วง 500 ถึง 600 แต่ถ้าเกิดว่ายิงไปปุ้งเสร็จแล้วตี ช่วง damage จะอยู่ที่ประมาณ 650 ปั้งปั๊บ650 650 700 650 650 700ประมาณเนี้ย แต่พอกลับมาสู่แบบเดิมก็คือประมาณ500 500แล้วก็600แล้วก็ตอนที่อยู่ในวงเนี่ยระยะการตีก็จะไกลขึ้นนะคือเป็นตัวที่สามารถเคลียร์ทรัพยากรได้เร็วนั่นแหละเวลาที่กด ulti แล้วแต่ว่า damage มันก็จะไหลต่อเนื่องเนาะถ้าเกิดว่าเราใช้อันนี้ไปก่อน โดยไม่ได้ใช้ลาดนะมันก็มีโอกาสที่เราเองเนี่ยจะโดนไอ้พวกตัวที่มี skill burst damage แรงๆลาดได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจัดการอีกฝั่งหนึ่งได้หมดหรือว่าเราคุมโซนได้ดีอ่ะ มันก็จะง่ายในการเคลียร์ทรัพยากรไง มันอยู่ที่ว่าแผนการเล่นของเราเนี่ยคืออะไรเว้ยซึ่งอยู่ใน move ของเราเนี่ยสามารถใช้ใส่เต่าได้ด้วยนะใส่เต่าใส่ทันเดอร์ได้ เริ่มตอน1 นาที 20นะ เริ่ม discharge ไปปั๊บปึ้ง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  ปึ้ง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 อันนี้ผมเล่น discharge ปึ้งปึ้ง แต่ก็เร็วอยู่นะ ประมาณ20วิก็ได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเก็บตัวเดียวอีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดว่ามากับไซลาโอราสักตัว2ตัวก็เก็บเร็วแล้วนะ จงคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยสิว่าพวกคุณเนี่ยชอบตัวไหนกันบ้างในการเคลียร์ทันเดอร์นะถ้าคอมเมนต์เสร็จแล้วแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม